เตือนผู้ใช้งาน Android นะครับ ตอนนี้พบ Spyware ที่จะเข้ามาแฮ็กมือถือของเราเนี่ย ได้แบบเนียนๆเลยนะครับผม มันจะเนียนขนาดไหนเนี่ย และจะมีเรื่องราวอะไรอัปเดตอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ Techeasy Weekly จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ โอเคก็มาอยู่กับ Techeasy Weekly นะครับผมรายการที่จะมาอัปเดตเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับในรอบสัปดาห์ให้เพื่อนๆได้ฟังได้อัปเดตกันนะครับผม
ครับผม
มาอาทิตย์นี้เนี่ยมีเรื่องราวอัปเดตอะไรเยอะแยะเหมือนกันเลยใช่
ครับ
ใช่
ไหมมาเรื่องแรกอะไรดีฮะ
เรื่องแรกเรามาเริ่มกันที่จากสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีข่าวว่า Apple โดนฟ้องใช่ไหม
โดนฟ้องไป
เรื่องที่ไม่ใส่หัวชาร์จใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอย่าบอกนะ
จากประเทศ ในอาทิตย์นี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเพราะว่าโดนฟ้องอีกแล้วโดนฟ้องอีกแล้ว
โดนฟ้องอีกแล้วเหรอโดนฟ้องจังเลย
โอ้
Apple เนี่ย
เอา
เป็นปีของเขาจริงๆนะคะสำหรับปีนี้เนี่ย Apple เป็นการโดนฟ้องรัวๆนะคะ
ครับผม
รอบนี้โดนเรื่องอะไรครับ
Apple นะคะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายจาก iPad เนี่ยมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ทำให้ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลย
อ้าว iPad ทำบ้านบึ้ม
ทำบ้านบึ้ม
ทำไมอ่ะ
Apple นะคะถูกฟ้องร้องในศาลรัฐเพนซิลเวเนียนะคะ
ครับผม
ว่าแบตเตอรี่ของ iPad เนี่ย มีปัญหาตั้งแต่โรงงานซึ่งส่งผลทำให้บ้านของเขาไฟไหม้
พันบึม
บ้านบึ้มเลย
บ้านบึ้มโอ้โห
ก็คือคนที่ซื้อ
<laughs>
iPad ตัวนี้ไปเนี่ยเขาไม่ได้มีการดัดแปลงไม่ได้มีการเอาไปแกะนู่นแกะนี่แกะนั่นเพื่อแบบประกอบ
ค่ะ ใช
ครับผม
อะไรเพิ่มเติมใช่ไหม
่ ใช่แต่ว่าก็ทำให้มีปัญหาไฟลัดวงจรแล้วก็บ้านไฟไหม้ขึ้นมาซึ่ง
อืม
แต่ก็
ทางตัวคุณไมเคิลเนี่ยที่เขาฟ้องร้องเนี่ยได้เงินประกันจากบริษัทประกันภัยที่เขาทำประกันไว้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยจะฟ้อง
อ๋อโอเค
Apple โดยตรงอีกทีหนึ่ง
ได้ไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องตรวจสอบหาข้อมูลกันต่อไปแหละ
ใช่ มันก็ต้องตรวจสอบว่าแหล่งที่มาของไฟไหม้มันเกิดจาก
อ่า
iPad จริงหรือเปล่า
เป็นเพราะ iPad อย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ Apple โดนฟ้องเรื่องแบต iPad
มีหลายรอบด้วย
อ้าวเหรอ
ใช่มีเมื่อปี 2019 ก็โดนฟ้องร้องเหมือนกันนะคะ เรื่องแบต iPad ที่ทำให้ไฟไหม้แล้วก็เกิดมีการเสียชีวิตขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
แต่เหมือนว่าในนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็น iPad รุ่นอะไรหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่แค่บอกว่าเป็น
ใช่
iPad เฉยๆ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็ถือว่า
เป็นข่าวเคราะห์ของ Apple เนาะ
ข่าวเคราะห์ <laughs> ข่าวเคราะห์นะแล้วก็เหมือนว่าออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น case study หรือว่าเป็น
ครับผม
ให้ภาษาไทยง่ายๆอุทาหรณ์
อืมอืม
ให้แบบคนที่ใช้ iPad อยู่เนี่ยอาจจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ครับ
บางที iPad มันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
มันก็เกิดการลัดวงจรได้
อืม
เรื่องของการเกิดความร้อนสูง
ใช
มันก็ทำให้มัน่ สามารถระเบิดได้หรือไปวางในที่มันร้อนอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช
ก็ถ้าไปวางแบบในใกล้เชื้อไฟอะไรพวกเนี้ยก็
่ อืม
การทำให้บ้านทั้งหลังไหม้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะ
ใช่
ครับผม
ก็ต้องระวังกันไปนะครับผมกับใครที่มี
ครับผม
iPad อยู่ในมือนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องราวถัดมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตัวสิ่งที่เรียกได้ว่า น่าจะทำให้มือถือของเรานะครับมีอายุการใช้งานในแต่ละวันเนี่ยนานมากยิ่งขึ้น
โอ
อืม้
นั่นก็คือ Xiaomi นะครับมีการเปิดตัวแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Silicon Oxygen Anode
ครับผม
ที่จะช่วยให้มือถือของเรานะครับมีแบตเตอรี่ที่อึดและบาง
อื
อ่า
ม
อันนี้เนี่ยมันรู้สึกจะขัดแย้งกับความคิดชุดเดิมว่าเฮ้ยการ
อ่า ถ้าเพิ่มความจุก็ต้องหนาอ่าอ่าครับ
นี่แหละดูทาง Xiaomi นะครับเขาก็ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวของ Mi 11 Ultra ที่เป็น
อืม
อืม
ตัวรุ่นท็อปเลยโดยจะใช้ตัวระบบของ Silicon Oxygen Anode ตัวนี้เนี่ยมาเป็นแบตเตอรี่ของ Mi 11 Ultra นะครับผม
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าจะรองรับซูเปอร์แบบ fast charging เลย
โอ
ที่แบบมีค้วามแรงปุ๊บปรัดถ้าเหมือน Xiaomi ในระดับ 65 วัตต์
อ่า
80 วัตต์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะแต่ก็คือแบบหลัก
เพราะอย่าง
80 อะไรเงี้ย
มี11ตัวปกติได้เท่าไหร่50
55 ประมาณ 55นะจำไม่ได้เหมือนกันประมาณนั้นแหละแต่ก็คือรองรับการชาร์จไวแบบนั้นแล้วแถมยังมีความจุที่จุเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีแบบความบางเครื่องไม่หนาอะไรแบบเนี้ย
55 ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับผมที่น่าจะมาเปลี่ยนเรื่องของแบบวงการแบตเตอรี่นะซึ่ง
เออ
อีกแบรนด์หนึ่งเขาไม่ยอมให้แบตเตอรี่มาเยอะสักทีนะ
ไม่โอ้ยังไงเนาะ
ขึ้นต้นด้วย A
ขึ้
ขึ้นต้นด้วย
นต้นเอลงท้ายด้วยเปิ้ล
A เออ
อะไรวะเนี่ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดูนะว่า เครื่องจริงของมี 11 อะไรแบบนี้ถ้าได้มีโอกาสเข้ามาที่อาตี๋รีวิวนะจะลองดูว่ามันบางจริงไหมกับแบตเตอรี่มันใช้งานอึดได้จริงหรือเปล่านะครับยังไงก็เข้ามาเถอะนะ
ครับผม <laughs>
ในข่าวถัดไปนะอันนี้เหมือนจะเป็นการต่อยอดมั้งที่เรียกว่าต่อยอดหรือเปล่าจากหรือว่ามันเรียกว่าเป็นการชุบชีวิตนะแบรนด์ที่ เกือบจะ แบบหายใจไม่ออกแล้วจะจมน้ำตายแล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับผม
แบรนด์หัวเว่ยนั่นเองนะมันเป็นยังไง
ครับผม ก็ samsung ครับผมอาจจะเป็นผู้ผลิตชิปคิรินไลน์ต่อไปครับผมก็ทำให้มาช่วยชีวิตแบรนด์หัวเว่ยนี้ไว้
ก็สืบเนื่องจากที่แบรนด์หัวเว่ยโดนสหรัฐอเมริกาแบนนะ
อืม อ่า
ค่ะ
แบนไปทั้งเรื่องของ Google Mobile Service ใช้ไม่ได้แล้วก็ลามมาถึงห้ามบริษัทต่างๆเนี่ยผลิตชิปให้กับตัวของหัวเว่ยเองเลยทำให้แบบโอ้ใช้Google
ครับผม อ่า
ก็ไม่ได้ชิปก็ไม่มีใครผลิตให้
ห้ามผู้ลงทุนอีก
อืมถ้าผลิตเองเนี้ยก็มันก็ไม่ได้มากเท่าที่ควรอ่ะเนาะ
ใช่
เพราะว่าส่วนมากบริษัทมือถืออะไปจ้างคนอื่นผลิตอยู่แล้วแหละ
อืม
อืมครับผม
นะแต่ข่าวนี้เหมือนว่า Samsung ใช่ไหมจะมา
ใช่ใช่
ช่วยมาเป็นอีกแรงหนึ่งทำให้หัวเว่ยขับเคลื่อนไปต่อด้วยการมาผลิตชิปคิรินให้กับทางหัวเว่ยนะครับผม
ครับ อือฮึซึ่งรุ่นที่จะผลิตก็เป็นคิริน 9000 L 5G นะครับผมอืม
ก็คือจริงๆอ่ะหัวเว่ยก็คือเด่นในเรื่องของระบบเครือข่ายการสื่อสารอะไรแบบนี้อยู่แล้วเรื่องของ 5G นี้อยู่แล้วเนาะก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่า
อ่า อ่า ครับผม
Samsung จะได้ผลิตให้จริงๆหรือเปล่าเพราะนี่ก็เป็นแบบว่าข่าวคราวว่าอาจจะได้ผลิตนะครับผมถ้าผลิต
ครับผม ครับ
ก็เกมสมาร์ทโฟนก็น่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะว่าแบบโอ้แข่งกันนู่นนี่นั่นนะก็
ก็หัวเว่ยจะกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาอยู่ในตลาดแหละ
น่าจะกลับขึ้นมาในตลาดได้ถ้าโดดแบบมีอันนี้ได้เนาะอ่ะมาถึงเรื่องที่ไอ้เกริ่นไว้แรกๆเลยก็คือ
อืม
Android เนี่ยเจอ Spyware
ครับ
ที่จะมาเจาะระบบมาแฮกระบบเครื่องของเราได้แบบเนียนๆมันจะเนียนยังไงนะครับผม
อืม
อืม
ครับผม
ซึ่งการแฮกของ Spyware ตรงนี้นะครับมันมาในรูปแบบของการแจ้งเตือนการอัปเดต
อ่า
ของระบบ Google
ครับครับผม
อืม
อยู่ดีแบบบางทีเราไม่รู้ไงนึกว่ามันโผล่หัวเป็นตึ๊บ System Update กดเข้าไปปั๊บเรียบร้อย
อืม
นะครับผมเรียบร้อยเลยโดนทั้งเรื่องของเอาข้อความรายชื่อประวัติค้นเว็บนู่นนี่นั่นออกไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ
เรียบร้อยโดน ครับผม
โดยสาเหตุตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มากับ Google เองโดยตรงนะมันจะมากับคนที่ไปโหลดแอปพลิเคชันจากข้างนอกบางคนแบบว่าโอ๊ยขี้เกียจเสียตังค์อ่ะเพราะว่าตัว Google เองอ่ะหรือว่าระบบของ Android เองมันเป็นระบบแบบเปิดที่เราสามารถเอาแพ็กเกจของแอปพลิเคชันข้างนอกมาติดตั้งได้นะครับผมซึ่งในนั้นน่ะมันมีการแฝงเจ้าตัว
ครับผม
Spyware ตรงนี้มาด้วยในบางแอปพลิเคชันที่เราแบบเผลอไปโหลดมาจนทำให้เกิดตรงนี้ได้ทางที่ดีโหลดแอปพลิเคชันที่มาจากตัวของ
อ่า
Play Store เองจะดีกว่านะจะ
อ่า ครับผม
ใช่
ดีกว่านะครับผม
ก็จะปลอดภัยอะเนาะมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแหละ
อืม
ไม่เสี่ยงด้วยนะครับผมถือว่าถ้าใครที่มีอาการประมาณนี้นะแบบตัวเองชอบไปโหลดมาแล้วก็เจอแจ้งเตือนแบบนี้เนี่ยสันนิษฐานเลยว่าอาจจะมีเข้ามานะครับผม
อาจจะโดนแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกเหมือน Android เนี่ยจะส่งอัปเดตป้องกันความปลอดภัยอย่างเงี้ยมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วแหละ ก็มันก็อาจจะเป็นอันนึงที่ทำให้สับสนได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูก่อนว่าเอ้ยถ้าเราไปโหลดแอปพลิเคชันข้างนอกมาแล้วเผอิญมีการแจ้งเตือนการอัปเดตแบบนี้ในมือถือของเราอ่ะ
ใช่
เราลองไปดูในแบบว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook ของมือถือนั้นๆเนี่ย
อืม
ดูว่าเอ้ยเขามีการอัปเดตอะไรเวอร์ชันใหม่มาในมือถือที่รุ่นเดียวกันกับเราหรือเปล่า
อ่าครับผม
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่เราน่าจะช่วยให้มือถือของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Techeasy Weekly นะครับมีกันทั้งหลายเรื่องเลยเรื่องของ
ครับผม
Apple โดนสั่งฟ้องอีกแล้ว
ฟ้อง
ฟ้องอืม
นะครับผมแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของทาง Xiaomi ที่จะช่วยให้แบตอึดแล้วก็มีขนาดที่บางลง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็หัวเว่ยอาจจะถูกดึงช่วยชีวิตกลับมาจากความตายนะครับ <laughs> จากการช่วยเหลือของ Samsung
จากการช่วยเหลือของ samsung อ่าครับผม
เนาะแล้วก็เรื่องของมือถือ Android นะครับที่มี Spyware มาแบบนี้นะครับผมยังไงก็ต้อง เฝ้าระวังกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ก็มาอัปเดตเพื่อนๆได้ฟังกันประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับให้กับ
ครับผม ครับผม
Channel อาตี๋รีวิวนะจะได้ติดตาม Techeasy Weekly ในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับพวกเรา3คนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับ
ครับ
Techeasy Weekly ใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ